แต่ของแขนยาวก็ขับทีเดียวกันแล้ว
ครับพี่พลครับวันนี้ชนะ3คนเลยครับลูกศิษย์ของผู้กองรันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็
ตรงนี้ของใคร
ทุกคนตั้งใจครับทุกคนไฟ
ครับ
เอาบ่มีบัตรประชาชนบ่
เนี่ยเปลี่ยนข้าศึกมาด้วย ทุกคนตั้งใจ
ฮะ
แล้วขยันทุกคนครับ
ครับ
ทุกคนเด็กๆทุกคนเด็กดีอยู่แล้วครับขยัน
ถือว่า ทะลุเป้าเลย
ทะลุเป้าครับ
3-0
บอดีใจมากดีใจมาก
มีกดดันอะไรคนไหนเป็นพิเศษไหมก่อนชก
อ๋อไม่ครับทุกคนซ้อมดีทุกคน
อืม
เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรนะ
อืม
ต่อยให้เต็มที่แพ้ชนะไปเรื่องหนึ่งเขาก็ไม่กดดัน
อืม
มันก็ต่อยออกมาสวยงามทุกคนเลยครับ
ครับ สองนักชกเป็นรองแล้ววันนี้พูดถึงชื่อชูเจริญนิดหนึ่งพี่พลเป็นไงบ้าง
โอ
ขึ้น้ไปหลายคนมองว่าเป็นรองเยอะอ่ะพอ2 ยกเป็นรอง
ครับ
5-6-1 เลยนะ
เด็กเด็กมันต่อยใช้สมองตัวเองครับ
อืม
ไอเราสอนไปอะไรไปเขาก็จำเตะขาอะไรพวกเนี้ยแล้วเขามาทำใช้ได้
อ่า ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาเจ็บขาแล้วต่อยง่ายเลยครับตอนนี้
อืม ตอนนี้พี่พลมาดูแลในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มาช่วยทั้งค่ายครับ มาช่วยกันดูแลทุกคนช่วยกันเทรนเนอร์สองคนก็เก่งแต่เพียงว่าเรามาเพิ่มเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับ
อ่า อ่า อ่า
เรามาให้กำลังใจน้องๆเขาครับ
ครับพี่พลพูดอะไรถึงแฟนคลับค่ายมวยดาบรันสารคามนิดนึงครับ
ครับ ต่อไปนี้นะครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับค่ายดาบรันทุกคนขยันซ้อมเด็กเด็กมีวินัยทุกคนครับ
โอเค
ต่อไปก็จะมีแต่ชัยชนะเรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณคร
ได้
ครั
ั
ฉีดทุกคนไหม
บ
บ
พี่วันนี้
ครับ
ทุกคนครับทุกคน
ทุกคนเลยใช่ไหมอ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับ